ครับตามกันต่อนะครับกางเกงสีแดงนี่เสาโทครับซ้อมอยู่เดชรัตน์นะครับส่วนน้ำเงินนี่หยกมรกตซ้อมอยู่วินอุบลครับ
คู่นี้นี่เรียกว่าเร้าใจแน่เสาโทมีอัดฉีดก่อน 100,000 บาทจากเสียเล็กจันอรกาตอนนี้ในเวทีนี้มีอัดฉีดเพิ่มอีก 100,000 บาทเป็น 200,000 บาทนะครับถ้า คว้าชัยชนะได้ในการชกไฟนี้แล้วก็เดินขยับเข้าหาเลยโอ้โหแต่ว่าหยกมรกตนี่จัดจ้านเหลี่ยมดีเหลือเกินมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดโต้เป็นระยะระยะครับ
เอาต้องใช้แผนดับเครื่องชนแล้วนะครับเสาโทแดงน้ำเงินหยกมรกตซ้ายเอาเสาโทป้องกันตีนซ้ายให้ได้เอาเข้ายกเข่าก็เอาขวาสวยเอาอีกเข้าใกล้เอา
ในมวยในยุคสมัยนี้นี่โอ้น่าดีใจแทนเลยครับ ยังไม่มีอะไรเลยครับผ่านไป2ยกนี่อัดฉีดมาแล้วนะครับ เสาโทนี่แหมถ้าชนะนี่โอ้โห200,000 กว่าต้องมีครับหยกมรกตพยายามจะปักหลักครับรอให้ออกก่อนรอบวกครับใกล้ๆขยับแหมมียับหน้าคอยจะทำลายจังหวะเสาโทด้วยนะครับหยกมรกต
เอาละครับแข้งขวานี่เริ่มทำงานได้ดีแล้วตอนนี้เสาโทขวานี่สาดเข้าไปหลายดอกเหมือนกันแต่ก็โดนซ้ายสกัดเอาไว้ยังคงเบียดเข้าหาพอเตะขวานี่ก็โดนซ้ายบวกทันทีครับ
เอาชนอีกแกใช้แผนแบบคฤหาสน์สสุภาวันเลยนะครับเสาโทนี่นะครับเข้าใกล้เข้าใกล้มาหน้าเข้าคล้ายคฤหาสน์เหมือนกันนะครับเอาขยับไปเรื่อยเสาโท หยกมรกตเอา ขวาแตะแตะซ้ายเอาดีดขวามาทีนึง
คู่นี้นี่เป็นการชิงไหวชิงพริบกันนะครับเพราะว่าทั้งมวยทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันไวมาก ใกล้ๆครับเสาโทโดนไปก่อนเลยนะครับตัวเล็กต้องขยันนิดนึงครับขยับหยกมรกตขยับรอจังหวะอยู่ครับเสาโทแข้งขวาไปครับ
เป็นมวยที่อาวุธนี่จุกจิกชกยากด้วยกันทั้งคู่วันนี้โคจรมาเจอกันเองนี่ก็ขยับหลอกล่อแล้วก็ออกแข้งแรกกันซ้ายหยกมรกตกับขวาของเสาโทมาดูกันนะครับว่าใครจะแม่นกว่ากันตอนนี้ก็เพียงยกที่3เท่านั้นเชื่อว่ายกที่เหลือนี่คงจะออกแข้งเบียดกันสนุกแน่ครับ
เอาเข้าใกล้เข้าไปอีกนิดนึง เสาโทแดงน้ำเงินหยกมรกตเอาขยับมาเรื่อยแม่ก็มากาดแบบนี้โอ้โหกันยากนะครับกันเอาซ้ายสวยของหยกมรกต
จังหวะนิดเดียวนะครับเสาโทก็ออกอาวุธได้สวยเหมือนกันเขี่ยล่าง หยกมรกตเหมือนขยับซ้ายบ้างครับ โอ้โหคู่นี้นี่เบียดไปเบียดมาเสาโทครับลูกศิษย์ของเสเล็กจัลกาครับส่วนหยกมรกตนี่ลูกศิษย์ของมิตรนครครับ มาติดตามกันครับยกนี้นี่น่าจะใส่กันนี่ครับมาแล้วครับของหนักๆมาแล้วครับ
เรียกว่ามางัดกันมาหมดแล้วทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็เข่าเบียดเข้าไปซ้ายตรงนี้ต้องเดินแล้วหยกมรกตตั้งรับมา3ยกไม่สนดูวงในดูการล็อกการลัดโอ้โหเรียกว่าเอาแล้วครับตอนนี้พอลงล่างตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
เอา เดินเสาโทติดเดินแต่เดินมีเชิงนะตั้งกำแพงไว้ด้วยนะครับเสาโทเนี่ยตั้งไว้เลยนะครับเอารัดโอ้โหลูกนี้รัดเหนียวเลยอะรัดเหนียวรัดขยับไปเรื่อยเอา
รัดเพื่อให้กรรมการแยกนะครับ ขยับมาครับซ้ายครับ เสาโทพยายามจะมาใช้แผนตีหัวเข้าบ้านครับล็อกไว้ล็อกไว้ตีได้ไหมครับ ยังตีไม่ชัดเจนกรรมการงัดออกมาแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
เรียกว่าวงในก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันตอนนี้มาดูกันที่วงนอกคู่นี้แพ้ชนะนี่อยู่ที่วงนอกชิงจังหวะแรกกันซ้ายกับขวานี่แหละครับขวาโอ้โหดักแทงด้วยตอนนี้ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจทางด้านเสาโทนี่จะพยายามจะคุมเกมแต่ว่าหยกมรกตไม่สนนะครับเวลายังเหลือเรียกว่าเดินเบียดตลอดชวนทะเลาะพยายามจะปล้ำในแล้วครับตอนนี้
แม่แกชกแบบมีเหลี่ยมเลยอะเหลี่ยมบนเวทีใช้ได้นะแต่ว่าข้างนอกห้ามใช้นะเอ้าไฟแดงเสาโทน้ำเงินหยกมรกตดูดิแกชกแบบใกล้ๆนี่เอ้าหยกมรกตตีไม่ตีตีไม่ตีตีไม่ตีแม่
กรรมการออกแรงเยอะหน่อยนะครับยกนี้เสาโทแดงครับหยกมรกตน้ำเงินครับ ขยับซ้ายครับ พยายามจะไล่แขนกดแขนไว้ครับเสาโทแต่ว่าหยกมรกตแกก็ตีไปเรื่อยอ้าวอย่านิ่งนะครับอย่านิ่งนะครับ
โอ้
ยกนี้ขยันขึ้นมาครับหยกมรกต
ในช่วงปลายยกนี่เริ่มจะขยันเริ่มทำได้ดีด้วยหยกมรกตเดินชนอย่างเดียวรูปร่างก็ได้เปรียบเสาโทนี่จะไปตั้งรับเยอะๆไม่ได้ต้องขยันโต้โอ้หมัดมวยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับตอนนี้
แม่แกเตะฝังแข้งเลยอ่ะเสาโทเอาหยกมรกตทะเลาะอย่างเดียวหาเรื่องอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เกี่ยวแล้วชนชนดับเครื่องชนอย่างเดียวไม่สนแล้วเชิงไม่เอาเชิงไม่เอาเอาขวางขวางแล้วแทงแทงแทงแล้วตีเอา
โอ้โหยกนี้นี่สนุกเร้าใจเลยครับ อีก20วิสุดท้ายครับเสาโทตั้งรับหยกมรกตพยายามชวนทะเลาะวงในดูด้วยครับแม่วงในตีได้ไหมออกอาวุธได้ไหมครับ ยังบิดไปบิดมายังไม่ชัดเจนกรรมการต้องแยกก่อนครับ
สถานการณ์นี้ถึงชิงดำแน่มวยคู่นี้หยกมรกตนี่ทีมงานบอกให้เบียดให้ชนอย่างเดียวอย่าไปยืนคุยขยับเข้าไปเสาโทคอยบังเอาละครับออกมาใช้จังหวะ ออกแข้งขวาโอ้ยโดนบิดเหลี่ยมแล้วแทงลูกนี้นะครับเสียทรงไปเหมือนกันแหละครับ
โอ้โหโดนหักคอมาหิงสาไปทีเดียวนะครับ เอียงกระเทเร่ไปแล้วเสาโทแต่ยังไม่หมดยกที่4มาชิง
มวยมันวันศุกร์ศุกร์หน้าครับตามกันต่อนะครับ
ยกสุดท้ายสถานการณ์ชิงดำหยกมรกตยังเดินเข้าหาโอ้โหสวยครับดอกนี้เสาโทเรียกว่าดักแทงแล้วก็วงในดูจังหวะรัดเอวลงเอวนะครับแต่ว่าตีได้นะครับเกมการชกนี่ยังถือว่าคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับมวยคู่นี้
ไม่รู้แล้วดูแล้วให้แต้มให้คะแนนไปด้วยดูแล้วให้แต้มให้คะแนนไปด้วยนะครับแฟนที่ชมรายการกันทั่วทั้งเมือง ทางทูพีช่อง 24 เอาโอ้ ติด
ชอบแบบไหนครับ ชอบแบบไหนครับเสาโทหรือหยกมรกตครับเสาโทพยายามชกในเกมตั้งรับหยกมรกตขยับไล่พยายามจะไล่ต้อนครับวงในตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับ ยังไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่นะครับกรรมการงัดออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
วงในนี่ดูว่าเสาโทก็พยายามจะขวางแล้วก็แทงโต้ดูจะมั่นใจต่างฝ่ายนี้ต่างมั่นใจออกมาคุมเกมแล้วก็โต้กันสวยๆโอ้โหหยกมรกตก็พยายามจะเบียดเหมือนกันเสาโทกดแขนไล่แขนโอ้โหแต่ว่าดอกสุดท้ายนี่เป็นทางหยกมรกตครับ
เวลานี้ยังให้แต้มไม่ได้เลยนะครับฝ่ายแดงนี่เสาโทน้ำเงินหยกมรกต เอาขยับมาเรื่อยเอา ขยับมาขยับมา เอาโอ้โหปลายยกแล้วนะครับ
ทั้งคู่ดูเหมือนว่าจะมีความมั่นใจนะครับ ว่าตัวเองนี่ก็ออกอาวุธได้เข้าเป้าครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่ที่กรรมการด้านล่าง3ท่านนะครับว่าชอบแบบไหนครับ
ถือว่าการชกนี่ออกมาคู่ขี้สูสี เสาโทนี่ออกมาคุมเกมด้วยความมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้หยกมรกตเองก็ไม่เข้าแล้วครับกรรมการนี่ต้องเตือนให้ทั้งคู่นี่ชกกันนะครับเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายครับ
แล้วก็เรียนย้ำกับพี่น้องแฟนหมัดมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกวันพฤหัสบดีเราเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับในศึกเพชรยินดีครับส่วนวันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์ที่รังสิตแห่งนี้ครับ
โอ้โหคุณออสเอ้ยมวยอย่างนี้จัดอย่างนี้เนี่ยแฟนโอ้โหปวดหัวเลยอ่ะไม่รู้จะออกหัวออกก้อยเอาอลีว่าไงว่าต่อ
เสาโทก็มั่นใจนะครับหยกมรกตก็มั่นใจต่างฝ่ายต่างคุมเกมใครหลุดใครหลวมตีนสุดท้ายนี่ยุ่งเลยนะครับคู่นี้นี่มาดูกันเอาขยับเข้าไปหยกมรกตก็ขยับหลอกเหมือนกันแต่ก็ไม่ออกอาวุธครับเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับ30 วินาทีสุดท้าย
เชื่อว่าบีบหัวใจแฟนมวยทั่วประเทศนะครับที่ติดตามผ่านหน้าจอช่อง True for You ครับอีกไม่กี่อึดใจเราจะได้รู้แล้วนะครับว่า ชัยชนะจะตกลงไปอยู่ที่ใครนะครับ มุมแดงนี่ลูกหลานจากนนทบุรีครับ ส่วนน้ำเงินนี่ศรีสะเกษครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
อ้าวแดงเสาโทน้ำเงินหยกมรกตนะครับคู่นี้ต่อยในน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับโอ้โหดูแล้ว ดูดีดูดีดูดีตลอดเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยออกก้อยออกหัวออกหัวออกก้อยเหลือจิ๊ดหนึ่งจิ๊ดหนึ่งจิ๊ดหนึ่งเอาหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับโอ้โห คู่นี้ต่อยกันเบียดไปเบียดมาตั้งแต่ต้นยันจบเลยทีเดียวฝ่ายแดงวันนี้นะครับเสาโท น้ำเงินหยกมรกตกรรมการจะไปด้านไหนนะครับเอารอสักครู่เดียวไปใบแรกก่อนแล้วนะครับ มาถึงข้ามฝั่งมาใบที่สอง แล้วก็ข้ามไปใบสุดท้ายนะครับไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับ แดงครับไปที่เสาโทนะครับอ.อัจฉริยะเป็นฝ่ายชนะหยกมรกตว.สังประภัยไปแบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวคู่นี้ต้องมีภาคต่อไปแน่นอน